ทุกวันมีผู้ใช้บริการรถเมล์โดยสารในเขตกรุงเทพมหานครประมาณ 1.5 ล้านคน ขณะที่เรามีรถเมล์ของขสมก.ที่วิ่งให้บริการอยู่ประมาณ 2,800 คัน รวมกับรถร่วมเอกชนอีกประมาณ 3,200 คัน เราจึงเห็นปัญหาที่ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรอรถนานในช่วงเวลาเร่งด่วน การมีรถไม่เพียงพอและครอบคลุมในบางพื้นที่ หรือรถที่นำมาให้บริการนั้นมีสภาพเก่า ไม่ปลอดภัย ซึ่งปัญหาเหล่านี้พบได้จากการร้องเรียนของผู้บริโภค ผ่านทางสื่อต่างๆ อยู่เป็นประจำเกือบทุกวัน ข้อมูลจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ร่วมกับสภาองค์กรของผู้บริโภคและสสส จากการทำงานของเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคที่รวบรวมข้อมูลปัญหาในพื้นที่ รวมทั้งยังประสานความร่วมมือจากศูนย์สำรวจความคิดเห็นบ้านสมเด็จโพ ทำการศึกษาวิจัยปัญหาจากผู้ใช้บริการขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพตะวันออก และเขตกรุงธนใต้ ปัญหาที่พบมากที่สุด คือการจัดเส้นทางเดินรถที่ไม่ครอบคลุม รถมีบริการไม่เพียงพอ และปัญหาในด้านความปลอดภัยของตัวรถตามลำดับ
รถขาดระยะอันนี้มาเป็นอันดับต้นๆเลยว่าแล้วทำให้ผู้โดยสารรอเป็นเวลานานตรงนี้ครับก็อยู่ที่25%แปลว่าคนกรุงเทพออกมา เพื่อที่จะรอรถเนี่ยต้องรอรถระยะเวลานานเนี่ย4คนเนี่ย1คนเนี่ยต้องรอรถนาน ตารางเวลาเดินรถขอให้ชัดเจนเรารู้ว่าต้นทางออก9โมงเช้าจะไปถึงเราเนี่ย9โมงครึ่งแต่มันไม่ชัดเจนว่าจะถึงกี่โมง ตัว GPS ที่จะบอกว่ารถจะมาถึงตรงไม่ตรง เราเห็นว่าอีก1นาทีรถจะมาเราก็ยืนรอแต่รถมาฝั่งตรงข้ามครับ อย่างรถเมล์นะปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะละมีรถที่เป็นรถไฟฟ้ารถที่เป็นรถแอร์รุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ในส่วนของรถเก่าๆก็ยังมีอยู่หรือแม้แต่รถที่เป็นรถร่วมบริการ เพราะในปัจจุบันเราก็เห็นรถเมล์จอดเสียระหว่างทางก็มีเห็นเป็นระยะอาจจะไม่ได้บ่อยมากแต่เราก็จะเห็นอยู่ตรงส่วนนี้มีการตรวจสอบรถสภาพความพร้อมของรถก่อนการเดินทางหรือเปล่าเพราะบางทีก็เบาะหลุดบ้างพื้นผุบ้างมือจับโยกเยกบ้างอย่างเงี้ยครับ
นอกจากนี้ยังพบอีกว่าเมื่อผู้โดยสารประสบปัญหาในการใช้บริการรถโดยสารประจำทางแล้วไม่ทราบช่องทางในการร้องเรียนถึง 27.9% ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของผู้โดยสารทั้งหมด รองลงมาคือการร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์แอปพลิเคชันของหน่วยงานต่างๆ เช่นของกรมการขนส่งทางบกและขสมก.เป็นต้น
การร้องเรียนต่างๆที่ประชาชนทำการร้องเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีก็ไม่รู้ไปร้องเรียนที่ไหน เขาหาช่องทางร้องเรียนไม่ได้ ผู้บริโภคเองตอนนี้ก็คือเป็นประชาชนเนาะซึ่งเขาก็มีความคาดหวังครับว่าเขาจะได้รับบริการจากรถโดยสารสาธารณะที่มีความปลอดภัย การที่เราจะพัฒนาให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลจากภาครัฐจริงๆแล้วปัญหาอยู่ตรงไหน แล้ววิธีการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนจะอยู่ตรงไหนครับ
ความเข้มแข็งของเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคในวันนี้ จึงเป็นแรงผลักดันให้เกิดความปลอดภัยในการใช้บริการขนส่งสาธารณะ รวมทั้งยังได้เสนอแนวทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาของผู้โดยสาร และกำหนดเป็นนโยบายเพื่อสร้างระบบบริการขนส่งสาธารณะที่สะดวกปลอดภัยได้ในอนาคต